ค่ะพอแกะกล่องออกมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวแผ่นรองคลานนะคะ บรรจุอยู่ในถุงแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูกันนะคะ นี่ก็จะเป็นซิปนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีโบชัวนะคะของ BONACOMO อยู่ด้านในนะคะ ตัวนี้ก็จะมี แบรนด์ BONACOMO นะคะ Bona แปลว่า good นะคะ Como แปลว่า comfortable ก็คือแปลว่าดีนะคะมีคุณภาพดีแล้วก็มีทั้งความสะดวกสบายด้วยนะคะ นุ่มสบาย แล้วก็ตัวด้านในก็จะเป็นคุณสมบัตินะคะอันนี้ก็คือสามารถพับเก็บได้นะคะ มีความนุ่มมากๆเลยค่ะ excellent soft นะคะ แล้วก็ vacuum embossing อันนี้ก็คือพื้นผิวอะค่ะ ออกแบบมาเป็นพิเศษทำให้สามารถ ใช้เครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ จะไม่เก็บฝุ่น นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ dustless นะคะ จะเป็นมาตรฐาน เรื่องฝุ่นนะคะ จะไม่เก็บฝุ่น ผลิตในเกาหลี 100% นะคะ ค่ะแล้วก็ผ่านมาตรฐาน KC อันนี้จะเป็นมาตรฐานความปลอดภัยของทางเกาหลีค่ะ และนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติอื่นๆ พับเก็บง่ายนุ่มสบายกันน้ำประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะประมาณปราศจากกลิ่นที่เป็นอันตรายประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติเพิ่มเติมค่ะ สามารถ ดูได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้ ก็จะพับเก็บจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาพับเก็บนะขนาดจะอยู่ที่ประมาณ 50 เซนติเมตรนะคะ ด้านนี้ 70 เซนติเมตรแล้วก็จะหนาอยู่ที่ประมาณ 15 เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูนะคะ แล้วด้านที่เข้ามาจะเป็นลายBoy and Sheep นะคะ หรือว่าถ้าจากนิทานก็คือจากนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะนะคะ จะเป็นหนุ่มน้อยเลี้ยงแกะค่ะ นี่ค่ะ ลายก็จะน่ารักมากๆเลยนะคะ มีน้องแกะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นลายตัวนี้ นะคะ จะเป็นลายแบบเรียบๆใช้ตกแต่งบ้านได้ จะลักษณะเหมือนลายก้างปลาค่ะ ก็สามารถกลับด้านใช้ได้ใช้งานได้ทั้งสองด้านนะคะ วัสดุจะนุ่มมากๆค่ะ อันนี้พื้นผิวนะคะ ให้ดูใกล้ๆ โดยจะเป็นพื้นผิวแบบ vacuum embossing ที่บอกก็คือจะเป็นวัสดุแบบพื้นผิวแบบไม่เก็บฝุ่นนะคะ สามารถทำความสะอาดได้ง่ายดูดใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดทำความสะอาดได้นะคะ แล้วก็ความยืดหยุ่นนะคะ จะนุ่มมากๆนะคะ ยืดหยุ่นได้ดี ตอนนี้การกระแทกได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้หนา 1.5 เซนติเมตร ขนาดของแผ่นจะอยู่ที่1เมตร40คูณ2เมตรค่ะ วิธีพับเก็บนะคะ เดี๋ยวจะพับเก็บให้ดู พับเก็บก็จะพับเก็บลักษณะนี้ นะคะ พับทำยาวนี้ นี่ค่ะแค่นี้เสร็จแล้วค่ะ ถ้าไม่ต้องการใช้งานนะคะก็สามารถพับเก็บ ใส่ถุงนะคะก็จะป้องกันไม่ให้เปื้อนไม่ให้เลอะฝุ่นค่ะสามารถเก็บใต้โซฟาหรือว่าในตู้เสื้อผ้าก็ได้ประหยัดพื้นที่มากเลยนะคะ ตัวนี้เรารับประกันในการใช้งานให้1ปีนะคะไม่รวมความเสียหายจากของมีคมแค่นั้นเองถ้าเราใช้งานปกติก็คือใช้งานได้ยาวนานเป็น10ปีเลยนะคะถ้าสนใจยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะคะทาง ของร้าน Sun Earth Shop ค่ะแผ่นรองคลานเกาหลี Parklon นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ด้านล่างจะเป็นเนื้อยาง ตัวนี้เป็น PE โฟม ค่ะเน้นน้ำหนักเบาทนทานมากค่ะ ตัวนี้จะ เป็นยาง